วันนี้ที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้นะครับ คือเครื่องเล่น Marantz รุ่นใหม่ล่าสุด Network SACD Player รุ่น SACD 30N ตัวนี้เป็นทั้งเครื่องเล่น CD SACD แล้วก็ยังมี
ครับ
Network ในตัวด้วย
ดูเหมือนเป็นเครื่องแรก
พี่เด่น ใช่ครับ
นะที่ส่งรีวิว
เป็นเครื่องแรกที่ส่งรีวิวด้วย
ครับผม
เนี่ยแล้วก็พอเรามีเครื่องเล่น CD แล้วเนี่ย ไหนๆแล้วเนี่ย เลยอยากจะถามว่าสำหรับพี่เด่นเนี่ย พี่เด่นมี แผ่น CD หรืออะไรแนะนำสำหรับนักเล่นไหมครับ ในการจะเอามาใช้เพื่อ set up เครื่องเสียง
ครับ ต้องบอกงี้ก่อนครับว่าถ้าเป็นเหมือนพวกแผ่น demo หรือแผ่น test เงี้ยสำหรับ นักเล่นนักฟังทั่วไปเขาอาจจะบอกว่ามันไม่ค่อยจำเป็น
อืมครับ
นะฮะมันไว้ใช้ทดสอบเท่านั้น
อ๋อ ครับ
ซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้เสมอไปนะฮะพูดถึงว่า
ครับ
อย่างเงี้ยเราได้เครื่องมาใหม่นะฮะถ้ากรณีที่เราซื้อลำโพงหรือแอมใหม่ด้วยเนี่ย
อืม
มันจะใหม่อยู่ทั้งชุดทั้งหมดเลย
ครับอืมครับ
สายเสยเนี่ยใหม่หมด
อ่าครับ
ผมจะมี เบื้องต้นนะฮะหลังจากที่ถ้าเราต่อสายต่างๆเข้าไปครบถ้วนแล้วเนี่ย
ครับ
แอมรุ่นใหม่บางทีไม่มีปุ่ม balance ซ้ายขวานะ
อืมครับ
คือมันไม่รู้ว่าเราต่อผิด ซ้ายสายด้านซ้ายไปสลับกับสายด้านขวาหรือเปล่าทำให้เสียงมันออกผิดข้าง
อืม อืม อืมครับ
ผมก็จะใช้แผ่นจริงๆมันก็มี track เนี้ยมันก็จะมีอยู่ในแผ่น เขาเรียกแผ่น test หรือแผ่น demo ต่างๆมากมายแต่อันนี้ก็ง่ายหน่อยนะครับ
อืม อ่า ครับ
เป็นแผ่น Accuphase เนี่ยเขาก็จะมี
อืม
เช็ค นะฮะ
อ๋อ เป็น
เช็คซ้ายกับด้านขวา
track ซ้าย channel ซ้าย channel ขวาครับ
ใช่ครับมีเป็นเสียงผู้หญิงมาพูดก็แล้วแต่อันเนี้ยแต่อันนี้ก็อยู่ในแผ่น
อ๋อครับ
Accuphase
อืม
นะ
อันนี้เป็น SACD ด้วยใช่ไหมครับ
เป็น SACD ครับ
อ๋อ
แต่ track เนี้ยอย่างที่บอกนะฮะว่าถ้าจุดประสงค์คือสมมุติว่า พอเราตอบผิดใช่ไหม
ครับ
เขาจะพูดว่า เสียงตอนนี้ต้องอยู่ด้านซ้ายแล้วถ้าเกิดเสียงจริงเนี่ยมันเป็นด้านขวาก็แปลว่าเราต่อซ้ายกับขวาสลับกัน
อืม อ๋อครับ อืม
อันนี้บางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอมันต่อซ้ายกับขวาแบบ
อืม อ่า
ผิดน่ะ
อ่าครับ
เพราะอย่าลืมนะฮะว่าบางที เครื่องบางเครื่องเนี่ย บางคนก็เอาไปซุกไว้อยู่เกือบท้ายห้อง
อืม
อยู่ในเชลฟ์ในอะไรต่างๆนะมันมุดยาก
อ่า คือ คือมองไม่เห็นน่ะเรามองท้ายเครื่องไม่ได้ครับ
ใช่ ก้มๆเงยๆ เขาเรียกอะไรตีลังกาตัวอักษรมันตีลังกากลับกันเนี่ยดูไม่ออกสลับซ้ายสลับขวา
อ่า ครับ
ต่อผิดครับ
ต่อผิดครับ
ถ้าเราไม่มีแผ่นเนี้ย แล้วก็เครื่องไม่มีปุ่มตัวแอมนะฮะไม่มีปุ่ม balance ปรับหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ย
อืม อืมครับ
เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันผิดถ้าเราฟังเสียงร้องเนี่ยเสียงร้องมันต้องอยู่ตรงกลางอยู่แล้ว
อืม อาใช่
แต่จะมีเสียงพวกเคาะหรือเสียงเป่าต่างๆ
ครับ
ที่ เราต้องใช้แผ่นที่มันคุ้นชิน
อืมใช่
ว่า เดิมเนี่ยเสียงเป่าเนี่ยจะต้องอยู่ด้านขวาแล้วถ้าคราวนี้เราต่อปุ๊บ เสียงมันอยู่ด้านซ้ายเนี่ยแปลว่าเราผิด
ครับ
แต่ว่าบางทีก็ไม่ชัวร์เพราะว่า
อืม
คนก็อาจจะไม่ได้มาฟังว่าเฮ้ยเสียงเป่ามันต้องอยู่ด้านซ้ายเสมอ
อา
ลืมอะไรเงี้ยนะเพลินใช่ครับ
ครับ อืมใช่
แผ่น track ตัวเนี้ย ก็จะเป็นเช็คได้ว่าซ้ายหรือขวานอกจากนั้นก็เป็นเช็ค
อืม
phase
อืม
ได้กับ in phase แล้วก็ out of phase
ครับ
ก็คือกลับ phase หรือไม่กลับ phase
อืม
ถ้าเขาบอกว่า ถูก phase เสียงพูดคนก็จะอยู่ตรงกลาง
ครับ
มีโฟกัสที่ชัดเจนใช่ไหม
อืมครับ
แล้วถ้าเป็นกลับ phase
อืม
เสียงก็จะดูก้องๆถูกไหม
อืม ใช่มันก็จะหลอกๆหูมันจะเหมือนมีความมีเสียงก้องๆมาอยู่ข้างๆหูเรา
จ้า ใช่ถูกต้องแต่ถ้าเขาบอกว่ากลับ
ครับ
phase และเสียงคุณยังชัดอยู่แปลว่าคุณก็ต่อกลับเฟส
อืม อา
คุณต่อผิด
อาครับ
คุณต้องสลับ
ครับ
ต่อให้ถูก
ครับ
อันเนี้ยมันก็ช่วยเป็นเบื้องต้น
อืม ครับ
ที่จะทำให้เรา เริ่มต้นฟังได้อย่างสมบูรณ์ครับ
ครับผมอืม
แล้วก็ อีกแผ่นหนึ่งพอดี นี่นะฮะปกไม่มี
อ๋อ System Solution
ครับก็เป็น System Solution ของ Nordost นะครับ
ครับผม
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบขั้น เหมือน Advanced นิดนึง
อืม
คือมี
ครับ
คลื่นความถี่ย่านต่างๆนะฮะ
อ๋อ ครับ
เขาเรียกอะไร ไล่
ไล่ตั้งแต่ครับ
ถ่ายทอดให้เราเห็นว่า โอเค system เรา ตอบสนองความถี่แต่ละย่านได้เป็นยังไงแต่ว่าที่ผมจะแนะนำหลักๆเพราะว่าในตัวนี้ครับ
อ๋ออา ครับผม
ในชุดมี2แผ่น track 2แผ่น2จะเป็น burn in
อืมครับ
ใหม่ๆพวกนี้ฮะเราก็ต้องการการ
อาเครื่องใหม่
burn in ใช่ครับแล้วก็
ครับ อืม
ใช้เวลาประมาณ track หนึ่ง10กว่านาที
อืมครับ
ไม่นานเกินไป
อ๋อคือไม่ใช่ว่าต้องเปิดทิ้งไว้กัน
เปิดทิ้งก็ได้ครับแต่ว่า track หนึ่งวัน10นาทีเพราะว่าบางแผ่นเนี่ยสัญญาณ
อ๋อ
burn เนี่ยมันนานเกิน
อืมอาจจะ
60นาที
อ๋อครับ
ครับยาวเกินไป
อืม
คุณไม่มีเวลาอยู่จนขนาดนั้นคุณจะต้องไปแล้วอันนี้คุณจะเสียเวลารออีกแค่10นาที
ครับ ครับ
เนี่ยก็เล่นบ่อยๆเพื่อช่วยให้เครื่องเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางได้เร็วขึ้น
อ๋ออย่างงี้ถ้า เรื่องการ burn in นี่พี่เด่นมีเทคนิคไหมว่าเราใช้แผ่น burn เนี่ย เราควรจะเปิดมัน burn in ทิ้งไว้นานแค่ไหนหรือว่าเราควรจะพักมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละแผ่นนะ
อืม
ถ้าเพราะว่าแผ่น burn พวกนี้ผมก็มีหลายแผ่นอยู่คือ พอดีไม่ได้เอามานะ ตอนนี้ก็เป็นอย่าง Police ที่บอกเพราะว่า track burn-in ของเขาเนี่ย
ครับ
70 กว่านาที
โอ้
burn อย่างเดียว 70 กว่านาทีคือมันใช้เวลายาวนานมากๆ
อืม ครับ
แล้วแต่เขาก็จะแนะนำไว้ว่า ควรจะใช้ ยังไง
ครับ
ในครั้งแรก
อืม
แล้วครั้งต่อไปเนี่ยคือครั้งแรกอาจจะนานหน่อยแล้วครั้งต่อไปเขาก็แนะนำให้ใช้อาทิตย์ละครั้ง
อืมครับ อืม ครับ
แล้วก็เล่นไป1รอบ70 กว่านาทีเนี่ยจะเท่ากับ เหมือนว่าคุณเล่นไปประมาณ5ชั่วโมง
อืม
แต่นี้นะฮะก็แล้วแต่แผ่นที่เขาระบุ
แล้วแต่แผ่นครับ
อย่าง Nordost นี่เขาก็ไม่ได้ระบุไว้
อ๋อครับ
ว่า เล่นไป1รอบมันจะเท่ากับเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความยาวที่มัน10กว่านาทีเนี่ย
อา อ๋อ ครับ
ก็คุณอาจจะซ้ำได้เรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้บ่อยแต่ว่ามันสำคัญตรงที่ว่า
อ๋อ
อย่าไปเร่งดังเกิน
อา
คุณต้องรู้ วอลลุ่มที่เหมาะสม
ครับ ใช่เพราะ
เพราะพวกนี้มันจะเป็นสัญญาณ ที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อเร่งระยะเวลา
อืมครับ คือเปิดดังมากมันอาจจะทำให้เครื่องหรือลำโพงมัน มีปัญหาได้ลำโพงครับ
ครับลำโพงนะผมว่าลำโพงน่าจะเสียหายก่อน
ลำโพงใช่ครับ
ครับใช่เนี่ยแล้วก็ เมื่อกี้เราพูดถึงกรณีเครื่องใหม่
ครับ
เร่งไปแล้ว ถ้าเราอย่างที่บอกถ้าผมซื้อเจ้าเครื่องมาร้านนี่แล้วใช้ไป ปีหนึ่ง
ครับ
มันจะเก่าแล้วใช่ไหม
อาครับ
เก่าแล้วก็บางคนก็จะบอกว่าเสียงมันขุ่นมัวนะ
อ๋อมันขุ่นมันไม่สดใสเหมือนซื้อมาแรกๆอ๋อครับ
ไม่สดใสเหมือนซื้อใหม่อันนี้ Nordost track หนึ่ง
อืม
จะมี Nordost แผ่นหนึ่ง ใน track ที่17นะถ้าไม่ผิดจะเป็น
ครับ
track ล้างสนามแม่เหล็กครับ
อืม
ก็จะเป็นสัญญาณสังเคราะห์อีกแบบหนึ่งแต่ไม่ได้สังเคราะห์เพื่อทำการ
ครับ
burn-in
อา
แต่เป็นสังเคราะห์เพื่อทำหน้าที่ล้างสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นอยู่ในเครื่อง
อื ม ครับ
นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะที่เวลาถูกไหมเวลาใช้งานครับเครื่องมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านก็จะมีสนามแม่เหล็ก
เราใช้ไปนานๆนะครับ ครับ อาซึ่ง
สะสมปนเปกันไป
ครับ
นะครับตัวนี้ ใช้ ล้างสนามแม่เหล็ก ไม่ แท็กหนึ่งประมาณ10กว่านาทีเหมือนกัน
อืมก็คือเล่นครบ10นาทีแล้วก็จบอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ก็ตอนนี้อยู่ที่ว่า ผมมองว่าถ้าใช้ไปปีหนึ่ง คุณอาจจะต้องล้างเบื้องต้นสัก2หรือ3รอบ
อ๋ออาจจะต้องซ้ำเพราะว่า
มันสกปรกมากไง
ถ้ายิ่ง อาเอออย่างงั้นนะครับ
แต่ถ้าเราเริ่มต้นเรา3เดือน
ครับ
เราอาจจะล้างรอบ
อ๋อ
หนึ่ง
ก็แล้วแต่อายุการใช้งาน ของเครื่อง
ครับใช่ไอ้ตรงนี้เขา ผมว่ามันก็แล้วแต่ ความ จะบอกว่าเหมือนความเชื่อไหมว่าคุณจะล้างสักกี่รอบเพราะเราไม่สามารถบอกได้ว่ามันสะอาดหรือยังจนกว่าจะฟังเสียง
อา ครับ อาครับ
มันไม่เหมือนการซักผ้านะคือผ้าสกปรกซักขาว
อืมๆ ครับ
อันเนี้ยก็คือเราต้องฟังเสียงอย่างเดียวว่า
ครับ
โอเคเสียงมัน สดใสขึ้นมา
อืม อืม
สะอาดขึ้นเป็นตัวเป็นตนขึ้นเหมือนวันเขาเรียกอะไรเหมือนวันแรกๆที่ออกมาใหม่จากโรงงานที่เข้าที่เข้าทางนะ
ครับ อืมๆอาครับ
ประมาณนั้นครับก็ อันเนี้ยจะเป็น 2-3 แผ่นเนี้ยก็จะเป็นตัวช่วยของผม
ครับผม
ในการที่จะทั้งเร่งรัด
อืม
นะให้เข้าที่เข้าทางแล้วก็
ครับ
ฟื้นฟูสภาพ
อืม
ให้มันคงที่
ครับ
เหมือนใหม่
ก็เป็นเรื่องเล็กเล็กน้อยๆนะแต่ว่ามันก็สำคัญนะ ผมว่า
ครับอย่างที่ผมบอกว่าสำหรับบางคนก็อาจจะไม่เชื่อ
อืม
นะฮะก็ ต้องใช้อาจจะใช้ดุลพินิจนิดนึงแต่ว่าผมยืนยันว่าผมก็ลองแผ่นพวกนี้มาเนี่ย มีทั้งถูกทั้งแพงนะฮะอย่าง Purist นี่ค่อนข้างแพงนะ 5,000 กว่าบาท
ครับ อืมโอเค
อันเนี้ย แต่คนที่เคยใช้อ่ะ
ครับ
คือถ้าคนไม่เคยใช้จะบอกว่ามันแพงก่อนเลยแต่ถ้าคนที่เคยใช้แล้วเนี่ยก็จะบอกว่า
อืมๆๆ
มันคุ้มนะ
ครับ
มันทำให้เสียงมันดีขึ้นจริง
อืมครับ
เหมือนฟื้นฟูได้ปรับสมดุลสภาพขึ้นมาได้จริง
ครับ